สวัสดีค่ะทุกคน ในวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานี้นะคะ ก็เป็นวันครบรอบแต่งงาน สิบสาม ปีของพวกเราสองคนนะคะ ไอก็ขอลางานครึ่งวันค่ะ ออกมาทานข้าวเย็นกันนะคะ แต่มันตรงกับวันที่ สามสิบ เมษายนเนาะ ช่วงเย็นๆน่ะ คนเขาก็เลยเข้าเมืองเต็มไปหมดเลย เพราะว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันจะเป็นวันที่ หนึ่ง พฤษภาซึ่งเป็นวันแรงงาน เพราะฉะนั้นผู้คนเขาก็จะไปเฉลิมฉลองกันช่วงเย็นวันที่ สามสิบอะค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จพวกไอก็
ทุกคนสวัสดี
เดินชมดอก เอ่อทิวลิปค่ะทุกคน คือ
พามาดูดอกไม้หลังจากกินข้าว
อาทิตย์นี้ทิวลิปบานแล้วนะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่า Amazing มากซึ่งไออะไม่รู้มาก่อนว่าดอกไม้ที่สวนนี้มันบานแล้วทุกคน
ขอบคุณที่ขุดนะคะ โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ ทุกคนดู ยาวไปนู่นเลย Jag vet inte. Hahaha. Titta. โอ้ยอิ่มข้าวแล้วก็มาเดินดูดอกไม้ทุกคน มันสวยอย่างนี้สีส้ม สวยมาก ส้มแล้วก็ดอกอันนี้มันจะเป็นสีม่วงอ่อนๆ ดอกตัวนี้จะเป็นสีม่วงอ่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ทิวลิปนี้เป็นทิวลิปสีส้ม อู้ สวยจังเลย โอ้ย ทิวลิปบานแล้วทุกคน โอ้ยาวไปเลย ปีนี้สีสวยมาก ทิวลิปสีสวยมาก โอ้ย ทุกคนจ๋า ต่อท้ายด้วยไอศกรีมคนละหนึ่งโคน <laughs> อร่อยไหม
Det var veldig godt.
อร่อย
Veldig godt var det.
<laughs> อืม